Ranger XLT เกียร์ manual นั่นเองค่ะ ในส่วนของจอ Android นะคะ รุ่นนี้ ส่วนสกู๊ปด้านบนนะคะ ก็มาพร้อมส้มโอโปรโมชั่น Ford Channel one ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะ ในช่องส้มโอโปรโมชั่น Ford Channel one ค่ะ วันนี้นะคะโอก็มีคลิปมารีวิวให้กับลูกเพจ ทุกๆท่านชมอีกแล้วนะคะ วันนี้มาในรุ่น Ranger XLT เกียร์ manual นั่นเองค่ะ ตัวเกียร์ manual ของเรานะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะคะสำหรับเกียร์ออโต้นะคะ จะราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง สองจุดสอง ค่ะ มาพร้อมกับแรงม้า หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าเลยทีเดียวสำหรับคันนี้นะคะเป็นสีแดงโอจะมีชุดแต่งอะไรพิเศษที่ตกแต่งให้กับลูกค้าในคันนี้บ้างนะคะ เดี๋ยวโอจะพาชมเลยค่ะ มาดูในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ โอก็เปลี่ยนกระจังหน้าให้กับลูกค้าเช่นเดิมนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถ Ranger สีแดงนะคะ ดังนั้นโอก็เลยเปลี่ยนกระจังหน้าลูกค้านะคะ ให้มัน match กับสีรถนะคะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าขีดด้วยตัวหนังสือ F O R D สีแดงนั่นเองค่ะ แล้วก็มีตัวอะคริลิกด้านบนนะคะ สีแดงเช่นเดียวกัน ส่วนสกู๊ปด้านบนนะคะ ก็มาพร้อมสีแดงเหมือนกันค่ะ แต่เราทำเป็นสี two-tone นะคะ เป็นสีแดงตัดกับสีดำเป็นสกู๊ปทรงสูงนั่นเองค่ะ อันนี้เราก็ติดตั้งพิเศษให้กับลูกค้านะคะครอบไฟหน้านะคะ ทั้งสองฝั่งโอก็ครอบเป็นสีดำด้านให้กับลูกค้าค่ะ เดี๋ยวโอพาชมด้านข้างกันบ้างนะคะ ว่าโอมีอะไรพิเศษติดตั้งให้กับลูกค้าไปบ้าง ในส่วนของด้านข้างนะคะ ซุ้มล้อนะคะ โอก็ติดตั้งเป็นซุ้มล้อแบบหกนิ้วนะคะ แบบมีหมุดสีดำด้านให้กับลูกค้านะคะ มารับรองรับกับตัวแม็กนะคะ และยางนะคะ ตัวแม็กลายนี้ลูกค้าก็เลือกลายให้โอเองนะคะ เป็นแม็กลาย Extreme นั่นเองค่ะ ยี่ห้อ Extreme เนาะ มาพร้อมกับยาง Hankook ค่ะ ตัวนี้นะคะ ขนาดหน้ายางจะอยู่ที่ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ตัวนี้เป็นขอบ สิบหก ค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกลายลาย ลายแม็กเองได้นะคะ แล้วก็ส่งกลับมาให้โอโอก็จะติดตั้งตามสเปคที่ลูกค้าต้องการเลย ตัวนี้นะคะจะวิ่งในทางเรียบได้อย่างดีเลยนะคะ ลูกค้าจะเสียงจะไม่ดังรบกวน ในส่วนของชุดครอบกันบ้างนะคะ ชุดครอบนะคะ โอก็ครอบเป็นสีดำด้านให้กับลูกค้านะคะ เป็นตรงครอบแก้มนะคะ แล้วก็มาในถึงครอบมือจับแล้วก็เบ้ามือจับรวมถึงครอบฝาถังน้ำมันนะคะ โอก็ครอบเป็นสีดำด้านให้กับลูกค้าด้วย ในส่วนของสติกเกอร์นะคะ ลูกค้าก็เลือกสติกเกอร์ลายสัตว์โคนนี้มาให้โอนะคะ โอมีแบบมีลายสติกเกอร์เยอะมากเลยนะคะ มีประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย แบบนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกแบบลายที่ชอบแล้วก็ส่งกลับมาโอก็จะมาติดให้กับรถลูกค้าได้อย่างสวยงามเลยค่ะ ในส่วนของด้านบนนะคะ ด้านบนโอก็ติดตั้งเป็นราวหลังคาให้กับลูกค้าค่ะ เลือกเป็นสีดำด้านเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังที่มีชุดแต่งที่ติดตั้งเพิ่มเข้าไปนะคะ ก็จะมีเป็นตัวชุดครอบไฟท้ายนะคะ ทั้งสองฝั่งโอก็ติดตั้งเป็นชุดครอบไฟท้ายสีดำด้านนะคะ รวมถึงตัวครอบฝาท้ายลูกดาบนะคะ ตัวนี้โอก็ติดตั้งเป็นสีดำด้านเช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของกันชนนะคะ ตัวนี้ก็มาจากโรงงานเลยนะคะ เป็นกันชนท้ายของรุ่น เอ็กซ์ แอล ที เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีโครเมียมค่ะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ทั้ง สี่ จุดนะคะ มาจากโรงงานเช่นเดียวกันค่ะ มาถึงด้านในกันบ้างนะคะ ในส่วนของด้านในนะคะ ตัวนี้โอก็ติดตั้งเป็นเบาะหนังดำด้ายสีแดงให้กับลูกค้าเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้นะคะ เราก็ติดตั้งทั้งคู่หน้าและคู่ท้ายเลยนะคะ ในส่วนของจอ Android นะคะ รุ่นนี้ เอ็กซ์ แอล ที นะคะ มีจอทัชสกรีนมาอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ โอก็ไม่ได้ติดตั้งให้เพิ่มให้กับลูกค้านะคะ ใช้เป็นตัวเดิมของโรงงานเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรีวิวรถ Ranger เอ็กซ์ แอล ที ของโอนะคะ วันนี้โอก็พาชมเรียบร้อยแล้วนะคะ รอบคันแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่ชอบในการตกแต่งที่ไม่ได้เยอะมากนะคะ อยากได้น้อยแต่สวยเนี่ยสามารถแคปรูปนะคะ ทักหาโอได้เลยนะคะ โอจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรหรือว่าช่องทาง LINE นะคะ โอก็จะทิ้งไว้ให้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็ทักหาโอได้เลยนะคะ
Okay.
โอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของโอด้วยนะคะ โอจะมีคลิปรีวิวรถชุดแต่ง Ranger แบบนี้มาลงให้กับลูกค้าชมเรื่อยๆเลยนะคะ วันนี้โอก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ